ก็ขอสวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไอซ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิป โตโร่ป่านะครับ ที่น้องๆเขาขอไว้นะครับ นี่เลยโตโร่ป่าของเรา สำหรับรูนผมก็จะใส่เป็นรูนซานิตนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรูนคินะครับ รับรองว่า แตกหมดแน่นอนใครที่โดนเข้าไปนะครับ ก็ผมจะขอตัดตอน ตอนมันเข้าเลยนะครับ ก็เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ขั้นแรกให้ออกเป็นขวานฟาร์มนะครับ โตโร่เราจะได้ถึกๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะติดคีด้วยนะครับ ว้าว ฟาร์มไวเหมือนกันนะเนี่ย โตโร่ป่า นี่ไง มาฟาร์มไวอยู่นะครับ เอาเพื่อนใจเย็น ใส่กันแล้วครับ โอ้โห ทำไมทีมเราสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ โอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ห้าวนะครับ เฮ้ย โอ้ ผมเพิ่งเห็นนะครับว่าทีมเราไม่มีแครี่เลยนะครับ แล้วมันจะไปสู้เขาได้ไง ปุ๊บ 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 แตกย้อนแตก อืม โอ้โห จับ จับผมด้วยนะครับ เอา จะแตกเองหรือเปล่า อือฮึ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็นรองเท้าต้านสถานะเลยนะครับ เราจะได้ยืนทีมไฟให้เพื่อนนานๆนะครับ อืม โอ้โห ระเบิดใส่คลิปที่หนึ่งกับตายเลยนะครับ โอเค อ๋อ นี่นะครับ มันก็จะแรงมากเลยนะครับ นี่แน่ โอ้โห ล่วง ล่วงทั้ง ล่วงทั้งตี้ โอ้โห หนีไปได้นะครับ ไม่เป็น ไม่เป็นไร เราก็ได้สองคิวมาสวยๆ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็นรถ เอ้ย ไม่ใช่รถ รถเกาะเลยนะครับ เฮ้ย ลิ้นพันจังเลย นี่นะครับ ฟาร์มไวมากเลยนะครับ อืม อ้าว เอมิลี่บังอาจสังหารเพื่อเรา นี่นี่นี่ยอนน้อยยอนน้อย ยอนน้อยร้อยลีลา โอ้ยใจเย็นๆ ไปแล้ว กลับบ้านก่อนนะครับ จะแตก ยอนอย่าเพิ่ง Feel the Sun มานะ เมื่อกี้ถ้ายอนเขา Feel the Sun มาผมอาจจะแตกได้นะครับ ทำอะไรในนั้นจ้าเอมิลี่ นี่ไง ก็จะพูดว่าเมมิลี่แล้วนะครับ ฮันแน่ฟาร์มไม่เรียกเลยนะจ้าโอเมน โอ้โห เพื่อนผมไม่มาสักคนเลย โอ้ ไม่กล้าจับพี่ละน้อง อืมอืม โอ้โห ทะลุเข้ากำแพงเขาเลยนะครับ โอ้แตก ทะลุไกลเกิน โอ้โห โดนเลโปนะครับ ฟิกเกอร์ที่หนึ่งไปนู่นเลยนะครับ อืม ก็แรงอยู่นะครับโตโร่ เดี๋ยวรอของผมครบก่อนนะนะครับ รู้เลยว่าของจริงเป็นไง เคียวเดอร์ให้เราดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้ใครซุ่ม อืม อืมอืมอืมเห็นไหมครับ นี่ นี่แน่นี่แน่ ตามตามตามอุ้ย พอละพอละ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็นดาบทารอนเลยนะครับ จะได้ตีไวๆหน่อยนะครับ ออกเป็นสายสายนี้ก็ทั้งถึกทั้งแรงเลยนะครับ จบเลยเพื่อน จบไหม ไม่น่าจะจบหน้า ถอยก่อน เดี๋ยวเราเอามังกรก่อนนะครับ รับรองว่า หมดขึ้นสิบเท่า มา มา มาแน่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  คิดจะแย่งเหรอ คิดจะแย่ง คิดจะแย่งเหรอ นี่ยอนน้อยแตกไปก่อนเพื่อนเลย ระเบิดตูม อ้าว ฟิกเกอร์หนีไปได้นะครับ เอามีคนไม่ยอมกลับนะครับ แต่เราต้องสั่งสอนเขาหน่อยนะครับ โอ้โห อืม กลับมา ปล่อยพลังใส่ แตกหนึ่งสวยสวย ต่อไปก็ออกเป็น ดาบแดงเลยนะครับ อ้าว โอเมนว่าไงจังหวะนี้ บวกเลยเพื่อน โอ้โห นี่นี่ ปุ๊บปุ๊บจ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 บ เย่ ชนะนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโตโร่ป่าของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ